สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ 5
เดี๋ยวลูก <laughs> โครงการบ้านครับ โครงการพฤกษากาญจน์ RIVER PASS2 ลาดหญ้า ใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์มินิมอลมูจิ จังหวัดกาญจนบุรีต้องที่นี่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เริ่มต้น 1 ล้าน ฟังไม่ผิดครับ เริ่มต้น 1 ล้าน มาเริ่มกันที่หลังแรกเลยครับ จะเป็นทาวน์โฮมชื่อว่าอากิ จอดรถได้ 1 คันครับ เหมาะกับคนโสดหรือว่าครอบครัวเล็กๆ ที่ชอบสไตล์บ้านมินิมินิแบบว่าไม่ใหญ่เกินตัวเกินงบ พื้นที่ใช้สอย 58.35 ตารางเมตร พื้นที่ดิน 19 ตารางวา 2 ห้องนอน หรือจะทำห้องทำงาน 1 ห้องก็ได้นะครับ มีกี่ห้องน้ำครับลูก
หนึ่งห้องน้ำครับ
และห้องโถงไว้ทำพื้นที่รับแขกครัว วางโต๊ะอาหารและพื้นที่ซักล้างหลังบ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่ 2 กันต่อตอนนี้มาต่อกันที่หลังที่ 2 ครับ ชื่อว่าฮะรุพื้นที่ตัวบ้านและที่ดินก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับ จอดรถได้ 2 คัน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เหมาะกับคนที่ชอบพื้นที่แบบไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ พื้นที่ใช้สอย 82.36 ตารางเมตร พื้นที่ดิน 37 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หลังนี้นะครับก็พิเศษตรงที่มีพื้นที่ขนาดห้องนอนใหญ่ขึ้นกว่าหลังเมื่อกี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องนอนด้วยนะครับ และมีห้องโถงไว้ทำพื้นที่รับแขก หลังบ้านก็จะมีพื้นที่ซักล้างนะครับ ขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันหลังที่ 3 เลยดีกว่าครับเอาลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย
มาต่อกันที่บ้านหลังที่ 10 มี 10 ห้องนอนกับ 10 ห้องน้ำครับ
โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไม่ใช่ บ้านหลังที่ 3 ครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บ้านนี้มีชื่อว่าฟุยุจอดรถได้ 2 คัน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน ห้องโถงไว้ทำห้องรับแขกหลังนี้ใหญ่ขึ้น จัดโซนครัวหรือโต๊ะอาหารได้สบาย อยู่กับครอบครัว 3-4 คนอบอุ่นเลยทีเดียวอ้าวหายไปไหนหมดแล้ว พื้นที่ใช้สอย 105.05 ตารางเมตร พื้นที่ดิน 52 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง พื้นที่ซักล้างหลังบ้านก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ
มาต่อกันที่หลังที่ 4 เลยนะครับ
หลังนี้เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลยนะครับ ชื่อว่าทัศยุจอดรถได้ 2 คันครับ นี่เอาเข้ามาแล้วคันหนึ่ง หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 133.85 ตารางเมตร
พื้นที่ดิน 52 ตารางวา
มีห้องทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องโถงพื้นที่ใหญ่มาก สามารถทำโต๊ะอาหาร โซนครัว แล้วก็โซนห้องรับแขก เหมาะกับครอบครัวที่มีลูกเยอะๆ อยู่กันได้ 5-6 คนกันเลยทีเดียวบ้านหลังนี้นะฮะ บ้านหลังนี้ก็จะพิเศษตรง 2 ห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวด้วย สามารถเปิดได้ 2 ฝั่งนั่นก็คือ ฝั่งห้องโถงและฝั่งในห้องนอน มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เชิญครับ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ พร้อมกับสนามพ่อเล่น ไม่ใช่ สนามเด็กเล่น
เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ชุมชน ลงสะพานมาจากวัดทุ่งลาดหญ้า โครงการบ้านอยู่ทางซ้ายมือ ใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ เข้ามาดูบ้านตัวอย่างได้เลยที่โครงการ